สวัสดีครับ วันนี้มากินนึ่งไก่กันครับ วันนี้นึ่งไก่ นึ่งไก่ครับ นึ่งไก่บ้านนะครับผม นึ่งไก่บ้านครับ แซ่บครับ ครับ จ้ำน้ำครับ มา มาครับ มาพี่น้อง แซ่บๆ เหมือนกัน โอ้ย ไก่บ้านตัวโตนะครับ เนี่ย ไก่บ้าน มันก็ใส่พวกข่า พวกตำกระเทียม ตำพริกดงพริกดิบใส่ครับ ซื้อไก่มาจากตลาดทุ่งนาทอง <laughs> กาฬสินธุ์ เข้าเครื่อง หอมใบมะกรูดครับ
ต้มเจียวไปแมวต้ม ต้มเจียวไปแมวตัวนึง เจียวแมวไป เห็นแมวตัวกับแมว เจียวยังไปไง ไม่
มันเฮ็ดกินครับ
มันสิอยู่ในป่าแล้วครับ
เฮ็ดกินอยู่บ้านพี่เดียวครับ พี่เดียวเฮ็ดสู่กินครับ ผมก็ซื้อไก่มาให้ลาวเฮ็ดสู่กิน ก็เดี๋ยวก็สิจ่งไว้ลาวนำ
<laughs>
แซ่บอยู่ ฮะ
ผงชูรสใส่พอดีปะ
พอดี พอดี รสชาติพอดีเลยพี่
เฮ้ย ฮะ มึงอยากเข้มมึงกู
พอดีอยู่ แซ่บอยู่ ไก่
กินก้อนก้อนเดียว
เนี่ยหนังมันพอดีครับ ไก่เพราะมันฉีก เนี่ยหนังดีอยู่ ตัวละ 150 บาท <laughs> เอาแบบมีน้ำนิดหน่อยจ้ำ ไก่ตัวตัวแซ่บมาแซ่บเหมือนกัน ครับ นึ่งไก่
หอมเลยวะ
หอมดีแหละถ้ากินทั้งแรกก็หอมอยู่ เจ้าเดี๋ยวซิมมึงไปพี่
ชิมมือแล้ว
เจ้าคิดว่า พอดีอยู่
จะดึงเอาใส่เงิน ดึงเอาใส่เงินเป็นครับ
กระถ้วยบ่
เป็นครับมันจะคา เป็นมาคาเนี่ยพอละ
อ่ะกระถ้วยเอา เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เดี๋ยว
อ่ะ
มันเดี๋ยว จะ
ดึงได้ปะ ท่านจะกินตีนเนี่ยช้อนดิมีดปาดเลย เจ็บเจ็บเจ็บ นี่บ่
เอาพอละ
โอเค เนี่ยฝีมือเขาเครื่องอยู่เลย <laughs> ไม่ต้องใส่หรอกมันพอดีแล้ว
เอาเยี่ยมไหมเถอะ
อันนี้ห่อหนึ่งใส่หวดครับ
ไม่ค่ารอบนั้นหั่นอันนี้ของมึง
อันไหนก่อนนะ
ไม่ค่าว่าเฝ้าหลายตื่นแต่เช้า
ส่วนมันจะเป็นไก่พวกไก่ตลาดครับ ไก่ตลาดไก่เนี่ยอ่อนอยู่ได้อยู่ต้องมันแซ่บ ต้องจะมันหน่อยนึง อันนี้ของไก่บ้านมาหนึ่งครับ ต้นขา ต้นขาเป็นไงวะ อันนี้ก็ตำเครื่องไทยพวกพริกไทยพริกอย่างนั้นแบบ
ข้าวเหนียวพอปะ
เนี่ยอยู่หน้ารถผมก็มีอีก เอามากินได้เหรอมากินนั่นกัน นั่งกับผมนั่งเลย ผมดัง ขามันกับค่อยๆนั่น ส้มหนึ่งก็หนึ่งใส่ซึ่งไว้ ใส่ซึ่งใส่กันหนึ่งได้เห็นบ่
มา
มันเป็นประเทศงานการไฟฟ้าป่ะ
มาเหรอ
อืม สิได้เงินเดือนหลายเนาะ
มัน8,000นะ
แต่พันหนึ่ง อร่อยมากวันนี้